มาแล้วครับ มาแล้วครับหัวลากครับ มาแล้วครับหัวลากครับ
พอรถมันเข้า ร่องเข้าลายมาแล้วนะครับมันก็จะไปได้นะครับ
เฮ้ย
ดูไว้นะครับคันเร่งเราไม่ต้องแบบปั่นหนักๆนะครับ เรายิงเป็นจังหวะแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ แล้วรถมันจะเคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้ แต่ถ้าเราปั่นปื๊ดรถมันฟรีอยู่ที่ครับมันไม่ไป นี่นะครับ น้องฟุกเรา ถึงกับ หมื่นขี้หินแล้วนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฟุกบอกหมดแล้ว พี่ เบี้ยวยังขึ้นไม่ได้เลย
มา
พี่บุ๋มไปทางไหนวะเมื่อกี้เนี่ย
บอก
เปิดลายใหม่เลยเว้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่เราเปิดเส้นใหม่นะครับ วัดถ้ำงูซวงลงไปหลังแปนะครับ
เดี๋ยวมันลงเดี๋ยวจะดึงขึ้นมาด้วย เดี๋ยว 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 มันไปไม่ได้ครับเดี๋ยวจะดึงล้อหลังออกแต่เอาต้องเอานิ้วออกก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันบังไปยกขึ้นก่อน ยกขึ้นจังไรมัน อะไรวะ
ล้อหลังมันตกล้อต้องลากล้อหลังออกมา
เดี๋ยวจะลากล้อหลัง
นั่นแหละครับ
เอาตัวปล่อยเลยกันเลยเดี๋ยวลาก อะไรวะ
โอ้ยกขึ้นหน่อย
ต้องยกนะ
มันลากรถโพด
ยก
ทหาร ทหารอยู่ไหน
มาทหารมารับผิดชอบเลย
นี่ถ้าเดินไปต่อนะเราเสียสองที่เอ้าเมื่อกี้จะเปิดไปทางไหนลุงพี่ ง่ายกว่าอันบ่ ห่วย
ผมก็โง่น้ำดากของเดียว
อย่าวางสั้น
อาจารย์ผมช่วยไหมผม
ครับ
ล้อหลังออก
น้องฟุกนะครับผมเจ้าของอินทผลัม10 เอเคอร์นะครับ
เดี๋ยว
อันนี้ เมื่อวานหลังจากได้คุยกันแล้วว่าพี่นนท์เราไปช่วยคนเนี่ยไม่มีทางยากใช่ไหม
มันลงหลังคนดึงมาพี่
ก็เลยบอกว่าไม่มีนะครับ
มันชัน
ดูจากต้นไม้นะครับ จริงก็ไม่มีอะไรหรอกครับมันแค่ หมื่นฝนเฉย
ผมค่ารออยู่ เดี๋ยวนะ
เรามาดูการแก้ปัญหาของ พี่บุ๋มเรานะครับ หรือเรียกได้ว่าพี่บุ๋มผู้ชนะ10 ทิศ ปล่อยคัดปล่อยคัดปล่อยคัด
ไปหักกันนี่หัก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไปถอยเลย
ไม่เป็นไรครับ
เอาดึง
เอาเดี๋ยว
ค่อยๆ ดึง
ดึงเลยป่ะ
ดึง
ลองลอง
ดึง เดี๋ยวน้ำ โอ้ย ไป
ค่อยๆ
พอพอพอ พอแล้วพอแล้วเข้าลายแล้วนี่
ออกนี่
ออกยังไงล่ะ
มันเป็นก้อนหินวะพี่บุ๋ม
ถอยลงอีกก้อน
ตั้งน้ำพลังก้อนหินนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวก้อนหินล็อกไปกันเดี๋ยวจับไปเลย
เป็นไงครับ
แต่ว่าเดี๋ยวล็อกก้อนหินล็อกไป แต่ว่าดี
พี่นนท์บอกว่าจะพาไปชมวิวครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวบอลลมบ่
พี่ชวนจ่าเปิ้ลมาจ่าเปิ้ลบอกแมนบ่ เส้นนี้นะ
อยากจะช่วยคนครับ วันนี้ช่วยกันเองครับ
ยัง
ของรถขี่ไหม
โอ้เอา เดี๋ยวขึ้นนี่แหละ ค่อยๆไต่ขึ้นไป ประคองหลังเอา
นี่ ค่อยๆฮักไปนี่
โอ้มันสั้นโพด
โอ้นี่แหงสั้น
ดอกไว้เอาประคองหลังให้ผม
ดึงนาให้เรื่อยกำลังงอ
อยากจะช่วยคนครับตอนนี้ช่วยกันเองครับ
นั่น จะได้หักให้หอดไม่ได้เด้อคุณแล้ว เพื่อนจะได้มือนี่ เอ้ย